ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น ฮ่าฮ่าจะจัดการแกหยุดหยุดหยุด ฮ่าฮ่าฉันไม่จัดการแกฉันหลอกแกไปแล้ว เฮ้ย เรารอจีแมนก่อน แล้วก็จะหลงมัน ฮ่าฮ่าจะมาแล้ว มันเพิ่งเพิ่งมันมาแล้วจ้าด็อกเตอร์ เฮ้ย มาแล้วทักทีใช่แล้วมาแล้วพวกเรามาแล้ว อะ ไปไหนกันน่ะไปไหนกันเนาะด็อกเตอร์ bye bye นะไซโยนาระ อะอะ ไอ้ด็อกเตอร์หลอกกูไอ้สัตว์กูจัดการคนเดียวก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย อ่าเปิดดักได้เปรียบ เฮ้ย จะตายแล้วตายจริงเลยไอ้อ้าจดดีๆไปซะไอ้ เออ กด ไอ้ ทำไมกดไม่ไปวะ กดกดกดทำไมกดไม่ไปอ่ะ โอ้เจ็บนะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยทำลูกน้องฉันเหรอไอ้สี่เหลี่ยม ตายแน่ ไอ้ไง ตายแน่เออเออจริงฉันจะตายแล้วอี เออฉันก็จะลุก จะตีดิโอ้ยเจ็บนะ ไอ้เหี้ย ตายแล้วไอ้สี่เหลี่ยม ตายเลย อะไรอ่ะ เอ้ยนี่อะไรวะ เฮ้ยตัวปลอมใช่ตัวปลอมไอ้คือได้คำว่ามันตัวปลอมเฮ้ยอะไรวะกับดักเหรอเฮ้ยไอ้ปีกไปไอ้ไปแล้วเอ้ยเออเออ โอ้ย โอ้ยเจ็บนะไฟไหม้เลยอะไรอ่ะเป็นที่อะไรไหมเห็นแล้วทำไมทำไม เห็นไหม โอ้ยฉันเหมือนฉันจะบักเจ็บนะ โอ้เจ็บ โอ้ เยี่ยม โอ้เจ็บไปแล้ว โอ้ยฉันทำแมน